นั่งประวิงสิงหานุวัตรโอรส กษัตริย์ฝ่ายซ้าย เรื่อง บัลลังก์หวังไว้ พ่อ ตัดเยื่อใยโต้ แย้ง ต้องการ ฉันท้าประท้วง เพื่ออยาก จะทวงคำถาม เราพยายาม ไม่ขอหยุด จัดให้ถึงจุด เจ้าแจ้ง พระ เด็ดเดียว ปราดเปรียวประดุจ วีระบุรุษ ร้อนแรง
แหมมีชุดใหม่แอคนะ รับรางวัล ขอบคุณรางวัลน้ำใจ ขอบคุณครับ ระหว่าง นัตตี้กับโควิด